ไหนลองเล่าสิคนไข้เป็นอะไรมา
ครับ ถามเมียดู
อ้าวผัวคุณเป็นอะไรมา
เธอเป็นอะไรมา
ถามหมอนุ่น
อ้าว
อืม
เออหวัดดี โอ้โหนี่ หมอว่าคนไข้ไปขี้ก่อนนะ
เออไม่เป็นไรกลืนหมดแล้ว
โอ้โหอืมไหนลองเล่ามาสิเหตุการณ์มันไปยังไงมายังไง
Okay.
ถึงเจ็บมามากขนาดนี้
หมอจะช่วยไหม
ช่วยสิ
อืม กูไม่ช่วยอะ
อ้าวแล้วมึงคุยกับพ่อมึงเหรอ
ถามแม่งเหรอเออหมอให้กวนตีนนะมึงเนี่ย
อ่ะ นี่ ไหนลองเล่าสิคนไข้เป็นอะไรมา
ครับ ถามเมียดู
อ่ะผัวคุณเป็นอะไรมา
เธอเป็นอะไรมา
อ้าว ถามหมอนุ่น
อ้าว
อืม
อ้าวผู้ช่วย ครับ ตรวจคนไข้สิ
ได้ โอ้ย มาโอ้โหโอ้โห
อาการของสามีคุณเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
สะกิดทั้งคืน
สะกิดทั้งคืน นี่ เท่าที่หมอดูนี่สงสัย หัวคุณเนี่ย อารมณ์ทางเพศเยอะนะ
ไม่ใช่ ที่สะกิดน่ะ ไปเช็ดอ้วก
เออ
อ๋อ แสดงว่าเมามา
ของงั้นมั้ง
แม่แล้วก็ไม่บอกนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหมอจะจัดยาไปให้กินกันแล้วกัน กินสี่เวลาเลย
ครับ
หลังอาหารนะ
ครับ
เช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ดแล้วก็ก่อนนอนอีกเม็ดอ่ะเดี๋ยวหมอจดให้กันลืมนะ
ครับครับ
จ้ะ
เออ เช้าเม็ดกลางวันเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
อะไรเล่า
โอ้ยไอ้เม็ดน่ะมันใช้หมอม้า
ก็ถูกแล้วไงหมอมา
อืม
อืมก็ใช้เม็ดมอเอเมะเมะดอเม็ดเนี่ยมันอ้าวโอ้ยขอโทษหมอจดผิด
เออ
ตายจดเม็ดมอม้ากลายเป็นยอยักษ์ไปแล้ว
จ้ะ
โอ้
อืม
แม่อย่างนี้คนไข้ไม่ได้หลับได้นอนเนี่ยขอโทษนะ เอออ่ะอย่าลืมนะ
อืม
หลังอาหารสี่เวลาเลย
อืม อืม
เช้าเม็ดกลางวันเม็ด เย็นเม็ด แล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่งอ่า
อ่า
โอ้โห
สวัสดีหมอ
เออหวัดดี โอ้โห นี่ หมอว่าคนไข้ไปขี้ก่อนนะ
เออไม่เป็นไรกลืนหมดแล้ว
โอ้โหอ่ะเจอนั่งเจอนั่ง
Okay.
โอ้นี่ ไปเมาไม้อะไรที่ไหนมาเนี่ย ไปทำอีท่าไหนเละเทะไปหมดทั้งตัวเลย
อืมเรื่องมันยาวอะ
เอ้าเรื่องมันยาวก็ตัดให้มันสั้นลงมาสิ
อ่าแล้วมึงจะรู้เรื่องเหรอ
เออ
อ๋อ ไหนลองเล่ามาซิว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์
เออทะเลาะกับเมีย
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เนี่ย
No.
ไม่บอกแล้วหมอจะรู้ไหมล่ะ
ชอบ สอนเรื่องชาวบ้านนะเนี่ย
อืม
ทะเลาะกับเมียก็เลยออกจากบ้านมา
อืมอืมอืม
ไปกินเหล้า
เออ
แล้วหมอคิดดู กินคนเดียวขวดหนึ่ง
มันเล่าเหรอ
น้ำเปล่า
อื มน้ำเปล่าอะไรจะเมาขนาดนี้
อืมจะกินเหล้าได้ไงหมอ
ก็เมาขนาดนี้ไม่ได้กินเหล้าจะไปเมาอะไรมาเล่า
แม่ง โอ้ยมีตังค์ยี่สิบให้กินเหล้าของบ้าเปล่าคนเราจะเมามีวิธีหลายอย่างหมอมันเคยปั่นจิ้งหรีดป่ะ
ปั่นจิ้งหรีด
อ่า
อืม
อ๋อไอ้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 ที่ว่าวิ่ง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 ลงไปวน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 น่ะเหรอ
เฮ้ยบ้าไม่ใช่มึงไม่รู้ไม่รู้
แล้วจะเป็นยังไงปั่นจิ้งหรีดยังไงปั่นจิ้งหรีด
ทำให้ดูทำให้ดูเนี่ยทำให้ดูนะอยากเมานะทีหลังอยากเมาไม่มีตังค์อะนะ
อ่าอ่า
ทำงี้ทำงี้ทำงี้
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนี่ย หมอมึงปั่นมายี่สิบรอบไม่เมามาเหยียบหน้ากูเนี่ย
โอ้โหแล้วนี่แสดงว่าปั่นมาหลายร้อยรอบแล้วเมาขนาดเนี้ย
ก็นับไม่ถ้วนอ่ะ
อืมไหนลองเล่ามาสิเหตุการณ์มันไปยังไงมายังไง ถึงเจ็บมามากขนาดนี้
แล้วพอเมาแล้วใช่ไหม
อืม
มันอยากกลับบ้านเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็ขี่มอไซค์
เอ้ามอไซค์เมาขนาดนี้ขับมอไซค์ไหวเหรอ
โอ้ยได้ ฝีมือเว้ย
อืมโอ้โหกระโถนไม่กระโถนไม่กระโถน
เวลากูกลืนละ
โอ้โห
แล้วเป็นคนขี่รถเร็วด้วย
อืมอืม
คิดดูนะบิดมาร้อยเก้าหมอ
โอ้โอ้ย นี่ คนอะไรเนี่ยบิดมาร้อยเก้าเนี่ย บิดรถแล้วก็ทำเก้าอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อหมอเริ่มกวนส้นตีนมาเนี่ย
แหมเขาเรียกวิธีบำบัดอารมณ์คนไข้ให้เย็น
อ่า
อืม
แล้วหมอนะ
อืม
ขี่มากลางถนนไม่รถไก่ที่ไหนไม่รู้แม่งทำมันไก่หล่นไว้ถุงอะ
อืม เออ
แล้วคิดว่ามันไก่มันลื่นนะ
ลื่นสิ
อ่าแล้วบิดมาร้อยเก้าอ่ะ
โอ้โห
จะเบรกอยู่ปะ
เบรกไม่อยู่แน่เลย
กูเบรกอยู่
อืม
เอาแล้วเป็นยังไงอะหลังจากนั้นน่ะ
อ่าเบรกอยู่ก็เข็นผ่านมันไก่มาแล้วก็ขี่ต่อ
อืมอืมอืม
ขี่ต่อมันจะไฟแดง แล้วยังหวะไฟแดงน่ะฝั่งเรามันไฟเขียวไว้หมอไว้
อ้าวไฟเขียว
แต่ แต่อีกฝั่งหนึ่งไฟแดงอะ
ก็ไฟเขียวเราก็วิ่งของเราได้เลยสิวิ่งไปเลย
ก็วิ่งไงก็ใช่ไง
อืมอืม
แต่ฝั่งไฟแดงอะมันเสือกผ่ามา แล้วมันคิดดูแล้วเราวิ่งไปเราบิดไปอะ
เออ
แล้วไอ้ไฟแดงมันผ่ามามันคิดดูสภาพไหมหมอ
ชนกันเลยสิ
ไม่ชนอะกูผ่านไปก่อนแล้วมันผ่าที่หลัง
อ้าว
อืม
โอ้
งง
แล้วมาคุยทำไมเนี่ย
อ้าวมึงก็อยากรู้ไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นก็ขี่มันจะกลับบ้านจะถึงมอบ้านอยู่แล้ว ถึงทางเข้าหมู่บ้านอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อืม เจอผู้หญิงงนแม่งสวยไว้ย
เอาเอา
นี่นี่
เออ
เออเออเออ
แต่มันกำลังถูกผู้ชายลวนลามอยู่อะ
เด้อ
อ้าว นี่ภัยสังคมเลยเนี่ยพวกเนี้ย
เออเนี่ยเป็นคนแล้วหมอคิดดูว่าผู้ชายห้าคน
เออ
แล้วผู้ชายอกศอกครึ่งอย่างเราเนี่ย
เขามีแต่สามศอก
โอ้โหถามศอกบ้านมึงวัดดูมึงวัดดูมึงวัดดูหน่าของกูศอกเดียวก็เต็มละสามศอกกูไม่ไปนี่อ่ะ
เออ เออ มันพูดไม่เหตุผล
เอ อ
สามศอก
แล้วเป็นหมออ่ะ หมอจะช่วยไหม
ช่วยสิ
อืมกูไม่ช่วยอะ
อ้าวแล้วมึงคุยกับพ่อมึงเหรอ
ถามแม่งเหรอเออหมอให้กวนตีนนะมึงเนี่ยเออเนี่ย
เออ
แล้ววัวเลี้ยวเข้าบ้าน
เป็นไงอ่ะ
กลับไปเรียกเมีย
อื
นึกว่าแม่งยังไม่เปิดประตูให้
เปิดไหม
เปิดดิ
โอ้
โอ้ไม่เปิดเดี๋ยวแม่งโดน
โหนี่
อืม
แจ๋วแจ๋วเออแจ๋ว
แจ๋วเลย อืมอืม
เปิดไปจะนอนก็นอนไม่หลับอีกแล้ว
เอาทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
หิวข้าวเลย
เอา
ก็ออกไปกินแต่เหล้าไม่ได้กินข้าว
ไอ้หิวข้าวจะไปยากอะไรแล้ว
ทำไมอ่ะ
กับข้าวอาหารตามสั่งปากซอยแถวบ้านก็น่าจะมีมั้งผัดกะเพราผัดกะเพราเนี่ย
เออ เออตามสั่งปากซอยมี
อืม
กูไม่มีตังค์
แล้วทำยังไงอ่ะ ไม่มีตังค์
อ๋อทำกินเองเลย
อ๋อโอ้โหให้เมียทำให้เหรอ
ทำกินเอง ทำเองเมียทำให้หาอะไรอะ
โอ้เมีย
ทะเลาะกับมันมันไม่ทำหรอก
โอ้โหเหรอทำกินเองโอ้
ใช่ป่ะแล้วก็ทำทำไป
อืม อืม
อ้าวนี่แม่งผักผักกะเพราแต่ใบกะเพราไม่มี
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรข้างบ้านมันมีต้นกะเพรา
อืม
อืมแล้วก็ออกไปเด็ดกะเพราแล้วหญ้ามันรกอ่ะ
เออเออ
เออพอเอื้อมมือไปเด็ดท่านั้นหมอเอ้ยแม่งหญ้ารกๆคิดดูจะมีอะไร
งูกัด
ไม่กัดอะงูไม่มี
เอ้าแล้วอะไรล่ะ
เออ
แล้วโดนอะไรมาล่ะ เละเทะขนาดเนี้ย
มดกัดเนี่ยเนี่ยมดกัดเนี่ย
ไหน
นี่ปลายนิ้วอะ
โอ้โห
หมอมึงด้วยนะ
โอ้โหจริง ๆ เลย ไอ้มดและยำเอ้ย คนดีๆ ก็ไม่กัดไปกัดไอ้คนที่เหี้ยเนี่ย
อืมไอ้คนดีๆก็ไม่ดูคนจังไรแม่งมาดูมือกูเลย
อืมโอ้อย่างนี้เอาแล้วแล้วแล้วไปพันมันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อนี่พันเนี่ยเหรอ
อืม
เป็นเพื่อนไอ้นี่ไงกลัวไอ้นี่เหงา
โอ้ไอ้ที่พันมาเนี่ย
อืม
ไม่มีแผลเลยเลย
ไม่ไม่
พันมาเป็นเพื่อนไอ้ที่มดแผลมดกัด
ใช่กลัวมันเหงาอะ
อืม แต่มันก็มีวิธีรักษาอยู่นะ
แล้วแล้วเมีย
อืม อืมอ่ะ
เย่
มีวิธีรักษาอยู่เดี๋ยวรอสักครู่
หมอไม่ตรวจไม่อะไรเลยเหรอไม่ต้องตรวจเลยเหรอ
ฮะ ไม่ต้องตรวจอ่ะ มีวิธีรักษารักษาไม่ยากอันนี้
เนี่ย
อืม อ่ะ ผู้ช่วย
เออ
ครับ
อืม
โอเคครับ
อืมเอาเออ
อืม
เออ
นี่อ่ะอ่ะ
ไม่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 
เอ อ ไหนดูสิหมอดูให้มา
อืม
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เนี่ยมันเฮ้ย
เออเออ เออ
ปวดไปเนี่ยมันเฮ้ยเนี่ย
เป็น
เออ
อ่ะ
ไงหมอ
เรียบร้อย
จบ
อืม
อืม
อ่ะคนไข้
เออ
รักษาเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงบ้างอ่ะ
อืม
ดีขึ้นไหม
อืม
อืม
อืมมึงก็มกกลับมามึง
อืม
มึงเป็นขนาดนี้เลยอะ
โอ้มันก็ต้องรักษาไปตามอาการนั่นแหละ
เออ
อืม นี่
ไม่น่าเชื่อหมอ
อืม
มดแล้วว่าแม่งกัดนะโอ้โหอักเสบถึงขนาดนี้อะ
เออนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวยาไปกิน
เออ ได้แล้ว
เอายาแก้ปวดไปกินสองเม็ดแล้วก็กลับบ้านได้
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ยายาใคร
อ่ะยาแก้ปวดไง
ของผมเหรอ
เอาไปให้คนไข้เนี่ยกิน
ไอคนเมื่อกี้ไม่เป็นไรเลย มึงให้เป็นถุงเลยเหรอแล้ว
อ๋อ
มึงให้กูแค่เนี้ย
แหม ก็คนไข้เฮี้ยๆอย่างมึงก็ต้องรักษาอย่างนี้แหละ
โอ้ยโอ้นี่ผมก็ขอบคุณหมอนะเนี่ย
อืมอืม
ก็ไม่ได้หมอผมแย่เลย
อืม
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากหมอ
กลับบ้านได้นะ เออ
มาพูดใช่ไหมหมอ
อืม ว่าไง
มึงกลับบ้านไปก่อนเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
กูกลับไม่ไหวอะ